พี่น้องครับมาเมืองอีกห้างหนึ่งครับผม อยู่ต่ำๆพี่น้อง อยู่ประมาณเพียงเอวผมนี่แหละ นะครับ อยู่ประมาณเพียงเอวผมแค่เอวผมเนาะ ครับ ประมาณแค่เอวผมนะครับผม กับห้างใหญ่กว่าบางหันอีกครับผมห้างงาม กับ ห้างงามหัวน้ำผมว่ากสิบ่มีตามเคยแล้วครับ นะครับ เสียดายเนาะครับถ้าไม่เป็นช่วงเดือนเมษาเนี่ยโอ้ยน้องเอ้ย ถ้าช่วงเดือนเมษาเนี่ย บ่ทนแต่สิเอาบ่ทนแต่สิกิน นะครับหัวน้ำ นะครับ นะครับ โอ้ย หัวน้ำไหมครับผม ถ้าว่าหันมีหัวน้ำนี่โอ้ยครับ สุดยอดเลยครับ นะครับ นะครับ บางคนก็สินะครับเอานะครับเอามิมก็อาจจะบ่คือกันเนาะครับ มิมเอาผึ้งนะครับย้ำนะครับเป็น ความสามารถ ของแต่ละคน นะครับอาจจะบ่คือกันเนาะครับนี่คือผม นะครับเขาก็บ่ประมาทนะครับผมนี่ครับอยู่ป่า นะครับอยู่ป่าของห่างอยู่ป่าใหม่ นะครับ มาหา กับมือละห้างสองห้างพี่น้องนะครับ เขาบ่ได้ทำลายเขา นะครับบ่ได้ฆ่าบ่ได้ตีนะครับตัวเดียวก็บ่ได้ตายนะครับผม นะครับ พี่น้องมึงนะครับผม นะครับ พี่น้องเมือง ครับนี่นะครับ ดูนำกันเนาะครับ แล้วก็ช่วงเดือน เมษานะครับ FC นะครับอยากสั่งจังสั่งผมนะครับสั่งได้นะครับ ผมก็สิหาได้มื้อละประมาณ บ่ต่ำกว่า5 ฮังนะครับไม่ต่ำกว่า5ลังนะครับผมช่วงเดือนเมษา ช่วงเดือนเมษาเริ่มไปตั้งแต่ เขาเริ่มตั้งแต่ปีใหม่พี่ครับผมปีใหม่เนาะปีใหม่เริ่มแต่ มกราครับมกรา2566เลยครับปีใหม่นะครับ2566ครับปีนี้2565นะครับผม นะครับผมสวยงามมากครับผม สวยงามจริงๆนะครับให้แม่นช่วงนั้นนะครับห้างนี้เนาะครับบอกกันเลยครับพี่น้อง200 บาท นี่นะครับ สวยงามอีหลี ครับ สวยงามจริงๆนะครับผม สวยงามมากครับ นะครับ สวยงามจริงๆนี่ครับตัวอ่อนนะครับ พอมีนะครับผม พอมี นะครับ ตัวอ่อนพอมี ครับ แต่ว่าน้ำนี่บ่มีมีน้อยๆพี่น้องซ้ำบ่มีก็บ่เนาะว่าบ่มีก็ได้นะครับบ่ตัวกันครับตัวใดก็บ่รวย นี่นะครับตัวใดก็บ่รวย พี่น้องเมืองนี่นะครับผม ครับผม นี่นะครับ กำลัง ใช่ไหมครับ อยู่ต้น สมังอยู่กกของห้างน้อยนะพี่น้องช่วงนี้ครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับนิ่มสิบ่อยู่สูงนะครับแต่ว่ามีหลายมีคือกันนะครับ นี่คือกันแต่ว่าบ่ใครมีหัวน้ำนะครับไม่มีน้ำผึ้งนะครับผมไม่มีน้ำผึ้งเนาะครับ คนก็ว่ามีกุย่ามนะครับอย่าไปเสือคนพี่น้อง ผมก็จะเผาเสือ ผมก็ว่าเป็นผู้วิเศษอิหยังดอกครับคนธรรมดานี่ละ ครับแต่ว่าด้วยประสบการณ์นะครับด้วยประสบการณ์ครับผมครับ ด้วยประสบการณ์ นะครับ นะครับ ให้พี่น้องมึงครับผม นะครับ พี่น้องมึงให้ FC มึงครับผมนี่นะครับ โอ้ยน้องก็เรียนนะครับให้มันช่วงเดือนหาเนี่ยพี่น้องเอ้ยครับผม ครับช่วงเดือนหานี่ครับเดือนเมษานี่นะครับ มันซ้อนตั้งแต่สิ มีหัวน้ำ ย้ำนะครับ FC ต้องการสั่งนะครับช่วงนี้นะครับหัวน้ำบ่ค่อยมีผมก็เลยบ่ได้ เป็นส่งออเดอร์บ่ได้ส่งเนาะ ช่วงปีที่ผ่านมาในเดือนเมษา ช่วงเมษาช่วง พฤษภามิถุนายนนะครับ ช่วงเมษา นะครับ กุมภามีนาเมษานี่ครับ ผมส่งเมื่อละ ลางมื้อก็ส่งมื้อละ10 ฮังนะครับส่งมื้อละ10 ฮังลงกรุงเทพมั่งลง นะครับไปทั้งหอดผู้เจ็ดพุ่นครับผมส่งไปเนาะครับส่งออเดอร์ไปนะครับเดี๋ยวจะฮังเนาะครับฮังน้อยฮังใหญ่ฮังละ บ่ต่ำกว่า100 บาทนะครับ100 บาทถึง300 บาทครับเต็มที่เนาะถึง300 บาทนะครับส่งเป็นฮังไปเลยครับจังแน่นอน นะครับหันรีบเป็นน้ำเป็นกวดบางคนก็ว่า น้ำผึ้งปลอม นะครับเป็นของปลอมเพิ่นว่าเนาะครับอ๋อ นี่นะครับเป็นของปลอมเพิ่นว่านี่ครับของจริงผมส่งไปเลยครับใส่ลังโฟมอย่างดีเนาะครับ พวกค่าส่งไปนำ ผู้ลางคนก็นะครับสั่งเป็น 1,000 กว่าบาท 2,000 ก็มีนะครับผมครับค่าส่งก็ บางเทีก็ <coughs> 100 200 300เนาะบางเทีมันก็นะครับเดี๋ยวตนมันก็บวกมาอีกนะครับ ให้มาแน่ครับครับหมุนดงหมูปลากันนะครับผมนี่ครับ ครับให้พี่น้องมึงนะครับเนาะนี่นะครับผม ครับ ครับ นะครับ ตัวอ่อนพอมีนะครับพอมีตัวอ่อนนะครับผม ครับฮังนี้สวยครับผมสวยนะครับ ครับนี่นะครับ ครับฮังนี้สวยนะครับผมเนาะ ครับ ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากว่าผมมาผู้เดียวนะครับมื้อนี้นะครับ ไอดินทินอีสานเพิ่นไปถ่ายวิดีโอทั้งใดนะครับทั้ง ทางอำเภอเพิ่นว่ามี คิวไปถ่ายวิดีโอนะครับไปโปรโมท ให้ผู้อื่นให้เพิ่นเนาะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับ เพิ่นว่าเป็นคนดังแน่ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ ครับแดนนั้นแดนนี้เนาะครับ สวยงามครับผม นะครับ สวยงามนะครับ ผมว่าสวยงามนะครับอันนี้หัวน้ำเจียวเลยครับผม เสียดายแต่บ่มีหัวน้ำ นี่นะครับ น่าเสียดายครับว่ามีหัวน้ำครับผม ประมาณ สัก2 อาทิตย์เนาะครับผมก็จะมารอมึงหม่องเก่านี่ครับผม เอ๊ะอยู่นี่ นะครับ <coughs> อ่ะ คือเก่านะครับฝาก กดติดตามกด Subscribe นะครับหันจากมึงคลิปต่อไปเนาะปล่อยที่เป็นคลิป เอาผึ่งเอามีมคลิปเก็บเห็ดคลิปนะครับวัวควายเนาะพี่น้องแล้วแต่นะครับFC สิมักบางคนก็มักมึงวัวมึงควายนะครับราคาควาย ครับตัวงามตัวบ่งามนะครับผมนะครับ สมชายคนร้อยเอ็ดพี่น้องข่าวสาระบันเทิงพี่น้องสาม อย่างสามรส นะครับอยู่น้ำกันนะครับพี่น้องจากเมืองหยังนะครับ มีเหตุการณ์ต่างๆในเกิดขึ้นในชุมชนผมก็ที่นะครับ แจ้งพี่น้องรับทราบอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม อยู่ดีไม่แห้งครับคนประกอบความเดิมนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณ FC ทุกคนนะครับทั่วประเทศไทยครับผม สวัสดีครับ